ใช่ พูดถึงพระพุทธเจ้านิดหนึ่งนะว่า
อืม ว่าว่า
พระพุทธเจ้าเนี่ยในสมัยที่เขาเขียนต่อสู้กันกับศาสนาฮินดูนะ ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คนเขียนเขาก็เขียนให้พระพุทธเจ้าชนะพระศิวะใช่ไหม
อืม อืม
พระพุทธเจ้าก็มีจริงๆพระพุทธเจ้าเนี่ยมี500กว่าชาติ แต่ว่าชาติหลักๆเนี่ยจะมี10ชาติเคยได้ยินไหม
อืม ใช่
ทศชาดก
ใช่ใช่เคยได้ยิน
ทำไมชื่อทศชาดกด้วย เพราะว่าเขาเอามาสู้กับแนวคิดของนารายณ์สิบปางนี่ไง
อ๋อเอามาสู้กัน
ใช่ก็คือ
แต่ เท่าที่เขาเล่าคือแบบประมาณว่าผู้เจ้าสะสมบารมีมาแบบห้าร้อยชาติแล้วก็อีก10ชาติสุดท้ายอ่ะก็คือจะเป็น10ชาติที่สะสมเยอะที่สุด
อืม
แล้วก็เก็บทุกด้านที่ไม่เก็บทุกด้านของทุกบารมีอะไรเงี้ยเออก่อนที่จะเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ใช้บารมีนั้นให้หมด
เป็นเอ็กซ์มา อ่า ใช่ก็คือจะมีการแบบเออคือมีการแบบเหมือนกับฉันก็มี10ชาติเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นทศชาดกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ถามว่าใน อ่า เขาเรียกว่าชาติต่างๆชาดกของพระพุทธเจ้าเนี่ยมี ชาติไหนที่อวตารไปเป็นเกี่ยวกับนารายณ์สิบปางไหมตอบว่ามีชาติหนึ่งที่ ของพระพุทธเจ้านะชื่อว่า
อืม
รามชาดก
เอ๋
ใช่มีน้อง ชื่อ ลักษณ์
เอ๋
แล้วก็ออกจากเมืองไปเดินป่าเหมือนกัน
เอาจริงดิ
จริงแต่ไม่มีการสู้กับทศกัณฐ์นะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วไงต่อ
ถามว่า detail ของเนื้อเรื่องเนี่ยเหมือนกันไหม detail เนื้อเรื่องไม่ได้คล้ายกันขนาดนั้นคือมีตัวละครที่เหมือนกันดำเนินเนื้อเรื่องคล้ายๆจะคล้ายๆกันแต่ว่าเหมือนคนละไทม์ไลน์เหมือนคนละ
อ๋อ
จะพูดว่า มันก็คนละคนกันน่ะว่าไงก็ได้ เพราะว่าก็จริงอยู่ที่พ่อจะชื่อคล้ายๆกันตัวเองจะชื่อคล้ายๆกันน้องจะชื่อคล้ายๆกัน แล้วก็มีการเดินป่าเหมือนกัน
เออเออ
แต่ว่าเนื้อเรื่องหลักๆก็ไม่ได้คล้ายกันของพระพุทธเจ้าจะมีเน้นแบบเรื่องบุญและบาปอะไรอย่างเงี้ยเสียส่วนใหญ่
อืมใช่จะไม่ถึงกับเป็นเรื่องพลังเหนือธรรมชาติหรือการต่อสู้หรือการพลังนู่นนี่นั่นเนาะ
ใช่ไม่มีลิงมาช่วยรบไม่มีเลย
อืม
ใช่ครับ อืม
<laughs> ก็ถือว่าเป็นความบังเอิญไปแล้วกันที่แบบว่า
ซึ่ง
นิดนึงนะเออมีความใกล้เคียงกันแปลก
อืม บางคนก็อาจจะคิดว่ามันต้องใช่น่ะมันต้อง น่าแต่ว่า ก็ ก็ผมก็เอาแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนเลยก็แล้วกันเพราะว่า
อืม
ถ้าเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้มันก็คือคนละ เวอร์ชันกันอะคนละไอ้นี่กันเนื้อเรื่องนะ
อืม มันอาจจะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งก็ได้ที่แบบว่าเขาเห็นว่าฮินดูใช้เทคนิคว่าแบบว่าโอ้ อวตารร่างที่แปดของพระนารายณ์เป็นอย่างนี้เหรอโอ้ฉันก็มีเทคนิคของฉันเหมือนกันฉันก็เอามั่งอะไรเงี้ย
<chuckles> อ่า
ทำให้เกิดความภาพจำที่ผิดว่าแบบว่าเออจริงๆแล้วว่าพระรามแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้นะเป็นพระแต่เป็นพระรามแบบนี้ถ้าเกิดในความเชื่อของฉันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า จริงๆพุทธศาสนานี่ก็มี